เมื่อลูกค้า IG ตามมันกุ้งมุมมัมมาที่บูธเดอะมอลล์บางกะปิ
สวัสดีค่ะ คุณพี่มาจากไหนนะคะ
เสรีไทยค่ะ
อ๋ออยู่ใกล้ๆเลย อันนี้คุณพี่มาสั่งรสไหนบ้างนะคะจะได้ไหม
ทุกรสเลยค่ะ ทั้งอะไรนะ มันกุ้งมุมมัมแล้วก็ น้ำอ่องปูมันใช่ค่ะ
แล้วก็เป็น
ปูนาใช่
ปูนาสุดพิเศษ แล้วก็เป็นมันปูเข้มข้นนะคะ แต่มันปูเข้มข้นกระปุกเล็กหมดจะเหลือแต่กระปุกใหญ่คุณพี่เหมาหมดเลย ขอบคุณมากค่ะ ตามมาจากIG หรือว่า TikTok นะคะ
IG ค่ะ
ค่ะดีใจมากแถมสาหร่ายเพิ่มให้ด้วยนะคะ
ตามมาด้วยลูกค้าประจำอีกหนึ่งเจ้า วันออกบูธวันแรกลูกค้ามาซื้ออ่องปูที่บูธแล้วคืนนั้นเลยลูกค้าก็ทักมาในเพจว่า สวัสดีค่ะวันนี้มาซื้อปูอ่องที่เดอะมอลล์แล้วติดใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แวะไปอีกนะคะ
นี่นะคะ ลูกค้ามาสั่ง อันนี้ลูกค้ามาสั่งเมื่อวานด้วยใช่ไหมคะเมื่อวานลูกค้าสั่งอะไรสั่งเป็นอะไรนะ
สั่ง ปูอ่องทั้งสองแบบ
อ๋อแล้ววันนี้มาสั่งอะไรนะคะ
ทุกอย่างเลย
กระปุกใหญ่หมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะอร่อยมาก
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ
ลูกค้าบางกะปิมาหากันได้นะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว